ให้เสียงพากย์และแปลโดยกับผมเอง แต่ไม่ถึงขั้นแปลมั่วนะ เฮ้อรู้สึกเหมือนไกลกำลังหลบหน้าฉันอยู่เลย ฉันเป็นพี่สาวของเธอนะทำไมเธอถึงไม่อยากคุยกับฉันน่ะ ฉันว่าเธอโตพอแล้วนะ น้องสาวฉันเองก็เป็นคนขี้บ่นมากเหมือนกัน ฉันรู้ดีว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงนะ ในเวลาแบบนี้เธอต้องปิดช่องว่างระหว่างเธอกับน้องสาวนะ อะไรนะ เธอแน่ใจใช่ไหม ฉันพยายามคุยกับเธอแต่เธอก็หนีทุกครั้งเลย ฉันควรจะเข้าหาเธอยังไงดี เธอยังบอกอยู่นะว่าฉันไม่จำเป็นต้องบอกเธอน่ะ อย่ากังวลเลยชันนี่ ฉันมีอาวุธลับที่จะช่วยเธอได้ ฉันจะให้เธอยืมใช้มันนะ นะ แน่ใจนะ เธอดูเต็มที่กับเรื่องนี้มากเลย ขอบคุณนะ แล้วเมียอยู่ในกล่องอย่างนั้นเหรอ อาดา มันคือ bodysuit ผิวเซ็กซี่ทำมือของคากะเอง ออกแบบมาให้ดูเหมือนกับที่เธอใส่อยู่ยังไงล่ะ นะ นี่คืออาวุธลับของเธออย่างนั้นเหรอ มันก็ดูเหมือน bodysuit ปกติเลยนะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ต้องกังวลกับมัน รูปลักษณ์ใหม่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหานี้นะ แล้วไงต่อ บอกฉันได้ไหมว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ฉันก็รู้วิธีใส่มันนะ นี่ ข้างหลังเธอ เฮ้เฮ้เฮ้ ให้น้องสาวเธอใส่ชุดนั้นเข้ามาในห้อง แล้วก็ปิดประตูตามหลังเธอ แล้วก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่ตะกี้เธอบอกว่าไงนะ นี่พี่มาอยู่ที่นี่สินะคากะ ไม่ใช่ว่าพี่มีงานต้องทำงั้นเหรอ เมียจะสั่งเสียไหม อาคากิเหรอ ฮะ หนูทำไงกับพี่ดีเนี่ย งั้นพี่มากับหนูเลย จ้าจ้า พี่ขอโทษที่ทำตัวอย่างที่ไม่ดี พี่จะไปเดี๋ยวนี้อะจ้า ไปนะ โถ่คากะไม่ได้บอกฉันว่าควรใช้เจ้านี่ยังไง ฉันควรจะทำไงดีเนี่ย ฉันเดาว่าน่าจะเริ่มจากการสวมมันนะ แต่มันจะได้ผลจริงเหรอ มันก็เป็นแค่เศษผ้านี่นะ จะเอายังไงดี มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ รู้สึกเหมือนมีลมเข้ามาในห้อง ฉัน เราได้รับคำสั่งภารกิจให้รวบรวมทรัพยากร เคีย ฉันขอโทษ ฉันควรจะเคาะประตูก่อนสินะ เชิญตามสบายเลย ฮะ ไก เดี๋ยวก่อน ไก ใจเย็นๆนะฟังพี่นะ พวกเราเป็นพี่น้องกันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ พี่สาวเป็นคนที่เธอเชื่อใจได้นะ เป็นคนที่จะคอยรับฟังเธออยู่ พี่ว่าน้องกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ เธอมาบอกพี่สาวคนนี้ของเธอ ฉันมาเพื่อเธอ เชื่อพี่สิว่าพี่จะยอมรับน้องเอง ในทางกายภาพนะ ฉัน ถ้านั่นเป็นสิ่งที่พี่คิดจริงๆแล้วก็ น้องอาจจะยอมรับในสิ่งที่น้องเป็น ในทางกายภาพนะ ช่วยอ่อนโยนด้วยนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเธอถอดเสื้อผ้าออกอ่ะ วันถัดไป สำเร็จ บอกฉันเพิ่มหน่อยสิ คากะอยากรู้อะคากะอยากรู้ เราทำกันแล้ว ฉัน